สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มเรามีธุรกิจเล็ก ๆ ที่เราอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ ก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านเค้กเบเกอรี่นั่นเองค่ะ ส่วนชื่อร้านของเรานะคะ ชื่อว่า Layers bakery ค่ะ ส่วนแนวคิดของธุรกิจของเรานะคะ ก็คือเนื่องจากพวกเราเนี่ยพักอาศัยอยู่ใน หอพักประชาชื่นซอย8นะคะ ซึ่งในหอเนี่ยหอพักซอยนั้นเนี่ยมีของขายมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหาร ร้านอาหารตามสั่ง หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้คนในซอยนะคะ แต่เราเห็นว่าร้านจำพวกของหวาน พวกเค้ก พวกเบเกอรี่ เค้กวันเกิดต่างๆเนี่ยเราเห็นว่ายังไม่มี และบังเอิญว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งที่เซ้งเราก็เลยมีไอเดียที่จะทำธุรกิจนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับร้านเค้กเบเกอรี่อย่างที่เราบอกไปต้นคลิปนั่นเองค่ะ ก็คือเรามีไอเดียนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะตอบโจทย์แก่นักศึกษาและผู้คนแถวนั้นในซอยนะคะ เพื่อจะได้ซื้อเค้กไปจัดงานสังสรรค์ต่างๆ นั่นเองค่ะ
ครับผม และส่วน location หรือที่ตั้งของร้านเราที่จะ renovate นะครับผม ร้านเราจะอยู่ที่ประชาชื่น นนทบุรี ซอย 8 นะครับผม จะอยู่เกือบท้ายซอยนะครับ และส่วนร้านของเรานะครับผมจะออกแบบเป็นสไตล์ยุโรป เน้นไปทางสีขาวครีม
และในส่วนโลโก้ของร้านเรานะคะ พวกเราออกแบบเป็นวงกลม ส่วนด้านบนเราจะเขียนชื่อร้านไว้ว่า Layers bakery นะคะ ส่วนโลโก้ตรงกลางเราก็จะทำเป็นรูปเค้ก โดยที่มีขีด3ขีด เพื่อสื่อถึงความเป็นชั้นๆของเค้ก ว่าทุกชั้นเราใส่ใจทุกขั้นตอนรายละเอียด เพื่อให้ได้รสชาติและหน้าตาของเค้กออกมาดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะมาพูดในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในธุรกิจของเรากันนะคะ อุปกรณ์นะคะจะมีเครื่องผสมอาหาร Electrolux รุ่น EHM 3407 กำลังไฟที่ใช้นะคะ 450 วัตต์ ปรับระดับความเร็วได้ 5 ระดับ มีปุ่มถอดหัวตะกร้อ ความยาวของสายนะคะ จะอยู่ที่ 1.2 เมตร ราคา 1,090 บาท หาซื้อได้ที่ Power Buy ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นโต๊ะเตรียมอาหาร ขนาดของโต๊ะนะคะ ความกว้าง 200 เซน ความลึก 75 และความสูง 85 เซนติเมตร ราคา 1,590 บาท หาซื้อได้ที่ Home Pro ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นตู้โชว์เค้กกระจกโค้งรุ่น SKK 0707Z ขนาดของตู้นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 70 ความลึกจะอยู่ที่ 73 และความสูงจะอยู่ที่ 132.5 เซนติเมตร ความจุนะคะจะอยู่ที่ 320 ลิตร มี 4 ชั้นพร้อมฐาน ตัวกระจกนะคะจะเป็น 2 ชั้น และตัวตู้จะเป็นอลูมิเนียม กำลังไฟที่ใช้ 220 วัตต์ อุณหภูมิบวก5ถึงบวก20 องศา ควบคุมด้วย digital control ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นตะกร้อมือ ตัวตะกร้อมือจะประกอบด้วยเส้นลวด 6 สาย ตัวก้านและตัวเส้นลวดทำจากสแตนเลส ขนาดไซส์นะคะจะอยู่ที่ไซส์ 10 หรือ 26 เซนติเมตร ราคาจะอยู่ที่ 45 บาท หาซื้อได้ที่ร้านสวิตตี้เบเกอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ และอุปกรณ์ต่อไปนะครับ ไม้พายยางสีขาวขนาด 41 เซนติเมตรทำมาจากพลาสติกอย่างดี เอาไว้ใช้สำหรับปาดครีมและส่วนผสมต่างๆครับ โดยสามารถหาซื้อได้จาก Sweetie Bakery ถ้วยตวงของแห้งสแตนเลสสตีล 5 ชิ้น โดยขนาดของถ้วยตวงนะครับ มี 30 มิลลิลิตร1/8ครับ 60 มิลลิลิตร1/4ครับ 80 มิลลิลิตร1/3ครับ 125 มิลลิลิตร1/2ครับ 250 1ครับ สามารถหาซื้อได้จาก Sweetie Bakery
สวัสดีครับ และมีถ้วยตวงของเหลวพลาสติกครับ ไซส์ 250 มิลลิลิตร วัสดุพลาสติก PP ครับทนอุณหภูมิสูงถึง 120 องศาเซลเซียสครับผม ใช้สำหรับตวงของเหลวครับ การเก็บรักษานะครับ ล้างให้สะอาดครับ เช็ดหรือผึ่งให้แห้งก็ได้ครับ ข้อห้ามครับ ห้ามสัมผัสกับเปลวไฟนะครับผม ราคา 55 บาทครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Sweetie Bakery ครับผม และเครื่องชั่งนะครับผม ส่วนผสมของระบบดิจิตอลนะครับ Tanita KD T21 ครับ ซึ่งสามารถชั่งได้สูงสุด 3,000 กรัม หรือ 3 กิโลกรัมครับ จานชั่งนะครับทำมาจากสแตนเลสอย่างดีครับ ขนาด 14.5 เซนติเมตรครับ หน้าจอแสดงผลนะครับเป็นตัวเลข LCD ครับ สามารถชั่งได้ 3 หน่วยครับ คือกรัม ออนซ์ และมิลลิลิตรครับผม มีฟังก์ชันสำหรับตวงของเหลวครับ เช่นน้ำ นม หรือหน่วยที่เป็นมิลลิลิตรครับ ปิดเครื่องอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งานได้ครับ และใช้ถ่านขนาด AA 2 ก้อนครับ ราคานะครับ 1,800 บาทครับ สามารถหาซื้อได้ที่ช็อปโฮมโปรครับผม
เตาอบอิเล็กโทรลักซ์นะครับผมรุ่น EOB 2400 AOX นะครับผมเตาอบขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ ความจุอยู่ที่ 72 ลิตรนะครับผมควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ LCD นะครับ อุณหภูมิที่ใช้ในการทำอาหาร 50-250 องศาเซลเซียสครับกำลังไฟสูงสุดที่ 2,780 วัตต์นะครับ อุปกรณ์เสริมเป็นถาดกับตะแกรงชั้นวางครับ ขนาดของเตาอบอยู่ที่ 59.4 คูณ 56.9 คูณ 59.4 เซนติเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 19,990 บาท หาซื้อได้ที่ Flat Design นะครับ ครับผมอุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องผสมอาหารแบบมีฐานตั้ง รุ่น Ultimate Test นะครับ 300 ขนาดความสูงอยู่ที่ 366มิลลิเมตรกว้าง 309มิลลิเมตรลึก 219มิลลิเมตรกำลังไฟที่ใช้อยู่ที่ 450 วัตต์ครับ ขนาดความจุนะครับ ความจุอยู่ที่ 3.5 ลิตรนะครับ น้ำหนักของผลิตภัณฑ์อยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมครับ ระดับความเร็วปรับได้ 5 ระดับนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,190 บาท หาซื้อได้ที่ Power Buy ครับ
ค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์ TCO กับเปรียบเทียบ Supplier นะคะ ของเราก็จะยกมาเป็นเตาอบอิเล็กโทรลักซ์นะคะ แล้วก็ต้นทุนที่ได้มาซึ่งสินค้านะคะ ก็จะมีของราคาของเตาอบนะคะ ก็จะเป็น 19,990 บาทค่ะ แล้วก็จะมีค่าติดตั้ง 500 ค่าขนส่ง 500 บาทนะคะ แล้วก็จะมีต้นทุนระหว่างการเป็นเจ้าของนะคะ ก็จะมีพวกค่าไฟขณะใช้งานนะคะ ก็จะเป็นตกเดือนละ 1,800 บาท แล้วก็ค่าบำรุงรักษาประมาณ 1,000 บาทนะคะ ต้นทุนหลังจากการเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือเราก็จะขายซากของเตาอบ ก็จะเป็นเราก็จะได้มาประมาณ 1,500 บาทนะคะ เปรียบเทียบ Supplier นะคะ ที่เราไปดูมาก็จะมีของ Lazada มันจะขายที่ราคาประมาณ 26,010 บาทนะคะ ของ Shopee 21,989 บาทค่ะ ส่วน Supplier ที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นบริษัท Fat Design and Apply N นะคะ ก็จะเขาจะขายในราคา 19,990 บาทค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นของเครื่องผสมอาหารแบบมีฐานตั้งนะคะ ต้นทุนที่ได้มาซึ่งสินค้านะคะ ค่าเตาอบก็จะ 2,190 บาทค่ะ ค่าติดตั้ง 200 ค่าขนส่ง 300 ต้นทุนระหว่างการเป็นเจ้าของนะคะ ก็จะมีค่าไฟอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณ 650 บาทต่อเดือน ค่าบำรุงรักษาประมาณ 500 บาท ต้นทุนหลังจากการเป็นเจ้าของนะคะ เราจะได้การขายซากเตาอบประมาณ 300 บาทค่ะ ในการเปรียบเทียบ Supplier นะคะ ของเราก็จะแบบว่าไปดูมาของ Lazada อยู่ที่ประมาณ 2,590 บาทค่ะ Shopee 2,999 บาทค่ะ ในส่วนที่เราเลือกซื้อมานะคะ ก็จะเป็นของ Power Buy นะคะก็ราคาจะอยู่ที่ 2,190 บาทค่ะ
ครับและนี่ก็คือแนวคิดทั้งหมดของพวกเราร้าน Layers bakery ขอบคุณมากครับ